แต่ก็ถ่ายจั่งซั้นล่ะ ถ่ายจั่งซั้นล่ะ เอาไป
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมสิมายามลอบนะครับ บ่ได้ยามประมาณ 2 มื้อแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมยกเบิ่งแล้วนะครับ หลังนี้ครับผม มีเต่าเข้านะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็หอยนะครับ นี่นะครับ เต่านะครับ เดี๋ยวผมสิปล่อยนะครับ หอยก็สิเอาออกนะครับผม ถ่าย จับให้เนี่ย นี่นะครับ เต่าน้อยนะครับ ตัวประมาณฝ่ามือนะครับผม เดี๋ยวผมสิปล่อยนะครับ นี่ครับ